รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ช่วง Care You Help กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสงนะครับ อย่าลืมนะครับมีคำถามฝากมาได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวเชิญเลยนะครับ ส่วนทางเลือกในการลงทุนจากทางกองทุนบัวหลวงครับ กองทุนบัวหลวงเสนอขายกองทุนใหม่บัวหลวงธนสาร Plus 13/19 อายุประมาณ 6 เดือน เสนอขายระหว่างวันที่ 10 จนถึง 22 เมษายนนี้ เป็นกองทุนที่เน้นลงทุนในตราสารแห่งหนี้ต่างประเทศ และหรือเงินฝากต่างประเทศไม่น้อยกว่า 80% ของ NAV โดยจะลงทุนในตราสารหนี้ภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ สถาบันการเงินและหรือภาคเอกชน ในระดับ Investment Grade อายุประมาณ 6 เดือน ประมาณการผลตอบแทน 1.75% ต่อปี โดยกองนี้ลงทุนด้วยเงินลงทุนขั้นต่ำเพียง 10,000 บาท ที่ราคาเสนอขาย 10 บาทต่อหน่วยลงทุน เสนอขายระหว่างวันที่ 10 จนถึง 22 เมษายนนี้ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กองทุนบัวหลวงโทร 02 674 6488 02 674 6488 แล้วกด 8 หรือธนาคารกรุงเทพทุกสาขาโทร 1333 คุณผู้ฟังครับ ช่วงนี้เป็นช่วง Care Your Health ผมเชิญท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารการลงทุนบลจ.ทาลิส พี่หุยคุณประภาส ตันพิบูลศักดิ์ให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับ สวัสดีครับพี่หุยครับ
ครับ สวัสดีครับพี่ยุทธครับ
ตลาดหุ้นในช่วงก่อนจะหยุดยาวๆเนี่ยบางทีก็ดูหงอยๆบางทีก็ดูแล้วยังไม่ค่อยคึกคักเท่าที่ควรนะครับเอ๊ะนะครับในช่วงนี้เนี่ยนักลงทุนสถาบันมองตลาดแบบนี้เนี่ยมองยังไงครับเฝ้ารอหรือว่าเอ๊ะรอให้มันเคลียร์กว่านี้ก่อนแล้วค่อยเข้าตกลงมองยังไงครับพี่หุยครับ
ครับสัญญาณทั้งในเชิงของปัจจัยเศรษฐกิจปัจจัยพื้นฐานเนี่ยไม่ได้เป็นปัจจัยบวกเท่าไหร่ต่อตลาดหุ้นในช่วงสั้นๆ
ครับ
ก็ยังรอคอยผลการเลือกตั้งซึ่งก็คาดว่ายังต้องใช้ระยะเวลาจนถึงวันที่ 9 พฤษภาใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่งในระหว่างทางนี้อาจจะมีการพลิกผันได้ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าสถานการณ์การลงทุนในช่วงที่ผ่านมารวมถึงทั้งหลังจากเรากลับมาจากสงกรานต์เนี่ยจะยังเงียบเหงาอยู่นะครับ
ครับที่ถามเพราะว่าตอนนี้เห็นต่างชาติทยอยเข้ามาแล้วนะครับแต่นักลงทุนสถาบันในประเทศยังดูจดจดจ้องจ้องอยู่เพราะเหตุนี้เองใช่ไหมครับพี่หุยครับ
ใช่ครับ
แล้วภาพของตลาดหุ้นไทยหลังหยุดยาวสงกรานต์เนี่ยแนวโน้มจะเป็นยังไงบ้างครับพี่หุยครับ
กลับมาจากสงกรานต์เนี่ยภาพโดยรวมเนี่ยไม่น่าจะต่างจากก่อนสงกรานต์มากนักแต่อย่างไรก็ตามถ้าดูโดยภาพรวมของตลาดในช่วงสัปดาห์2สัปดาห์ก่อนสงกรานต์เนี่ยก็ดูเซนติเมนต์ดูดีขึ้นนะครับ
อ่า
กระแสเงินจากต่างชาติเริ่มไหลกลับเข้ามาเป็นบวกได้จากความคาดหวังจากการปรับน้ำหนักของ MSCI ก็มีการเก็งๆกันว่า
อืม
หลังจากสงกรานต์เนี่ยน่าจะมีเงินจากผู้ลงทุนสถาบันรวมถึงทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยน่าจะมีการไหลเข้ามาลงทุนเพิ่มขึ้นถึงแม้ว่า
ครับ
ภาพรวมทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ภาพรวมของการเมืองยังไม่ชัดเจนก็ตาม
ครับแล้วปัจจัยภายนอกล่ะตอนนี้เอื้อไปทางบวกหรือว่าเอื้อไปทางฉุดครับเนี่ย
ผมคิดว่าจากนี้จนถึงปลายปีภาพรวมเศรษฐกิจโลกอะไรต่างๆก็คงไม่เป็นใจนะครับ
อืม
แต่จริงๆในแง่ของตลาดหุ้นเนี่ยก็ได้คาดการณ์กันไว้แล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็มีความหวังว่าประเทศต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ย
อืม
น่าจะมีมาตรการหรือกลไกทางเศรษฐกิจที่จะมากระตุ้นเศรษฐกิจที่จะชะลอตัวลงนะครับ
ครับอย่างจีนก็ค่อนข้างชัดสำหรับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจล่าสุดนะครับแล้วก็ดูจากนโยบายของธนาคารกลางประเทศยักษ์ใหญ่ก็ไปในทางผ่อนคลายมากขึ้นนะครับพี่หุยนะ
ครับ
กลับมาที่บ้านเราครับพอหยุดยาวสงกรานต์เปิดมาเขาบอกว่าเป็นฤดูประกาศผลประกอบการไตรมาส 1/62 นะครับทาลิสเองเนี่ยมองแนวโน้มงบไตรมาส 1/62 โดยรวมเนี่ยออกมาหน้าตาจะเป็นยังไงบ้างครับพี่หุยครับ
ถ้าเราไปดูเปรียบเทียบกับไตรมาส 1 ของปี 2561 หรือปีที่แล้วเนี่ยก็จะพบว่าไตรมาส 1 ปีที่แล้วเนี่ยผลประกอบการโดยรวมของตลาดหุ้นอยู่ประมาณ 270,000 ล้าน
ครับ
นะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดในทั้ง 4 ไตรมาสของปีที่แล้ว
ครับ
ปีนี้เราคิดว่าผลประกอบการโดยรวมน่าจะออกมาสัก 250,000 ถึง 260,000 นั่นก็คือตัวเลขจะออกมาในโทนของการติดลบ
ครับ
นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากว่าไตรมาส 1 ปีที่แล้วเนี่ยสภาพเศรษฐกิจค่อนข้างดี
ครับ
ผลประกอบการค่อนข้างดีเลยถือว่าเป็นฐานสูงนะครับ
อืม
หลังจากสงกรานต์แล้วเนี่ยตัวผลประกอบการที่จะออกมาในช่วงแรกๆก็จะเป็นพวกธนาคารขนาดเล็ก
ครับ
นะครับภาพรวมแล้วเนี่ย ก็น่าจะออกมาทรงๆหรือเป็นบวกเล็กน้อยนะครับแต่ถ้าผลประกอบการธนาคารทั้งหมดเลยเนี่ยเราคิดว่าน่าจะติดลบโดยค่าเฉลี่ยสักประมาณ
อืม
5% ครับ
อันนี้ถ้าเทียบกันเป็น year on year ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ถ้าเป็นเปรียบเทียบกับไตรมาส 4 ปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
ผลประกอบการจะดูดีเพราะไตรมาส 4 ปีที่แล้วเนี่ยผลประกอบการประมาณ 140,000 ล้านนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าไตรมาส 1 ปีนี้ออกมาสัก 250,000 ถึง 260,000 ก็โตมาประมาณ
อ่า
100,000 ถึง 110,000 ล้านนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นถ้าโดยรวมเนี่ย year on year เนี่ยงบไตรมาส 1 ปีนี้น่าจะติดลบเล็กน้อยถ้าเทียบกับไตรมาส 1 ปีที่แล้วนะครับแต่ถ้าถามเจาะไปว่าถ้าเอาเฉพาะไปที่หุ้นในกลุ่ม สถาบันการเงินที่จะเป็นกลุ่มแรกๆที่จะคลอดออกมาพี่คุยบอกว่าถ้า year on year เนี่ยจะติดลบนะแต่ถ้าเป็น Q on Q อาจจะมีลุ้นเป็นบวกได้เล็กน้อยด้วยเช่นเดียวกันหรือเปล่าครับพี่หุยครับ
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับแล้วยังมีกลุ่มไหนอีกบ้างที่คาดว่างบไตรมาส 1/62 เนี่ยจะออกมาสวยบ้างครับพี่หุยครับขอกลุ่มที่จะออกมาสวยก่อนนะครับ
ครับก็น่าจะเป็นสถาบันการเงินขนาดเล็กพวก Finance Company นะครับธนาคารขนาดใหญ่เนี่ยจะยังเหนื่อยอยู่เพราะว่าพวกรายได้ค่าธรรมเนียมไม่ว่าการขายกองทุนรายได้การโอนเงินรายได้จากการขายประกันเนี่ย
อืม อืม
ก็ชะลอตัวลงอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีนัยสำคัญ
ครับ
แต่ธนาคารขนาดเล็กเนี่ยค่อนข้างยังโอเคอยู่นะครับ
อืม
ส่วนในกลุ่มไฟแนนซ์ที่ผมพูดเมื่อสักครู่เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มพวกปล่อยสินเชื่อพวกเช่าซื้อหรือสินเชื่อส่วนบุคคลอะไรต่างๆ
อ่า ครับ
อันนี้ตัวเลขยังค่อนข้างเติบโตได้ดีมากนะครับ
อืม ครับ
ก็คาดการณ์ว่าผลประกอบการโดยรวมเนี่ยน่าจะโตในระดับ2หลักประมาณสัก 10-20% เนี่ยน่าจะได้เห็นนะครับ
ครับ อ่า
อีกกลุ่มหนึ่งก็คงเป็นกลุ่มพวกอุปโภคบริโภคหรือกลุ่ม commerce นะครับซึ่งก็คิดว่ายังจะเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ ครับ
ก็คิดว่า2กลุ่มนี้ครับที่ยังน่าจะเติบโตได้ตัวเลข2หลักนะครับ
ครับ
นอกนั้นเนี่ยก็อาจจะเติบโตประมาณสัก 5-10% อาจจะเป็นพวกการท่องเที่ยวหรือโรงแรมต่างๆแต่ถ้านอกเหนือจาก 3-4 กลุ่มที่ผมได้พูดถึงแล้วเนี่ยกลุ่มอื่นๆไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพลังงานกลุ่มปิโตรกลุ่มอสังหาเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะออกมาในเชิงติดลบประมาณ 5-10% นะครับ
ครับเพราะฉะนั้นเด่นๆนะครับก็จะมีแบงก์ขนาดเล็กแล้วก็ Finance รวมทั้งกลุ่มค้าปลีกด้วยนะครับ รองลงมาก็จะเป็นท่องเที่ยวแล้วก็โรงแรมส่วนที่เหลือเนี่ยก็อาจจะทรงๆหรือว่าอาจจะมีโอกาสติดลบได้บ้างนะครับ นี่คือภาพรวมนะครับของงบไตรมาส 1/62 ที่จะทยอยประกาศออกมาหลังจากหยุดยาวสงกรานต์ก็จะเห็นประกาศออกมาเป็นระยะระยะนะครับทีนี้ครับพี่หุยครับถ้าพูดถึงเรื่องของการปรับพอร์ตการลงทุนในพอร์ตของเราเนี่ยปกติเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยควรปรับสักกี่รอบและในยามภาวะขนาดเนี้ยซึ่งก็มีความผันผวนเกิดขึ้นเป็นระยะระยะเนี่ยมันถึงเวลาต้องปรับพอร์ตแล้วหรือยังถ้านับจากช่วงปลายปีครับพี่หุย
การปรับพอร์ตการลงทุนเนี่ยจะพูดเฉพาะเจาะจงไม่ได้ว่าปรับกี่รอบจริงๆมันก็มีการปรับอยู่เรื่อยๆเพียงแต่ว่ามีการปรับมากปรับน้อยขึ้นอยู่กับสถานการณ์ต่างๆนะครับ
ครับ
แต่สิ่งที่ผู้จัดการกองทุนทำก็คือเราก็ดูนะครับว่าโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนจากนี้ไปเป็นยังไงจากหุ้นต่างๆที่เราถืออยู่นะครับ
ครับ
ถ้าหุ้นตัวไหนเนี่ยปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างมากมองไปแล้วในอนาคตอาจจะผลตอบแทนอาจจะไม่มากเท่าที่ควรแล้วก็ยัง มีความเสี่ยงอาจจะเพิ่มขึ้นอันนี้ผู้จัดการกองทุนก็อาจจะปรับลดน้ำหนักลงนะครับแล้วก็เอาเงินไปลงทุนในหุ้นที่คิดว่ายังมีโอกาสที่จะสร้างผลตอบแทนได้ดีนะครับ
อืม นะครับในมุมของทาลิสเองเนี่ยในปีนี้เนี่ยน้ำหนักการลงทุนในสินทรัพย์ประเภทหุ้นเนี่ยยังเยอะอยู่ไหมครับพี่หุยครับ
ก็ยังเยอะอยู่ครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยตลาดหุ้นก็ปรับตัวลงมาประมาณสัก 10% โดยเฉพาะหุ้นกลางหุ้นเล็กก็ปรับตัวลงมาหนักทีเดียว20กว่า 30% นะครับ
อืม
ถ้าไปดูประวัติศาสตร์ตลาดหุ้นไทยก็ปกติตลาดหุ้นไทยเวลาปรับตัวลดลงเนี่ยค่อนข้างยากมากที่จะปรับตัวติดลบติดต่อกันเกิน1ปีโดยส่วนใหญ่ก็ลบ1ปีแล้วก็ปีต่อมาก็จะตลาดหุ้นก็จะฟื้นตัว
ครับ
โอกาสที่ตลาดหุ้นจะลบ2ปี3ปี 4-5 ปีเนี่ยเคยเกิดขึ้นไม่กี่ครั้งซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะมีเหตุการณ์วิกฤตการณ์ทางด้านเศรษฐกิจสงครามซึ่งเราดูแล้วเนี่ยก็คิดว่าในปีนี้ไม่น่าจะมีวิกฤตอะไรดังนั้นเนี่ยเราคิดว่าตลาดหุ้นเนี่ยปีที่แล้วที่ติดลบไปแล้วเนี่ยประมาณสัก
อืม ครับ อืม ครับ
10% โดยภาพรวมเนี่ยแล้วเราคิดว่าปีนี้เนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยผลประกอบการถึงแม้ว่าจะอยู่ในระดับบวกสักประมาณ
ครับ
5-10% คือด้อยกว่าปีที่แล้วแต่โอกาสที่ตลาดหุ้นจะฟื้นตัวกลับมาเป็นบวกได้เนี่ยผมคิดว่ามีค่อนข้างสูงครับพี่ยุทธครับ
อืม ครับฟังดูแล้วน้ำหนักการลงทุนในสินทรัพย์ประเภทหุ้นในปีนี้ในมุมมองของทาลิสเนี่ยยังคงเยอะอยู่นะครับพี่หุยครับ
ยังคงเยอะอยู่ครับ
นะครับแล้วที่เตรียมจะมีการเก็บภาษีการลงทุนในสินทรัพย์ประเภทตราสารหนี้เนี่ยนะครับจะทำให้ผู้ลงทุนเนี่ยลดน้ำหนักการลงทุนในตราสารหนี้ไหมแล้วถ้าลดเนี่ยจะไปยังสินทรัพย์ประเภทไหนกันแน่จะข้ามไปหุ้นเลยหรือจะลงไปยังตราสารหนี้ระยะยาวๆความเสี่ยงสูงๆเพื่อลุ้นผลตอบแทนสูงๆหรือจะไปพักในกองลีดเงินจะหนีไปไหนครับพี่หุยครับ
ครับในช่วงนี้เราก็ติดตามข่าวสารว่าเมื่อไหร่ที่รัฐบาลจะมีการเก็บภาษีจากอัตราดอกเบี้ยที่ได้รับจากการลงทุนในตราสารหนี้เนี่ยก็คาดการณ์ว่า น่าจะเป็นในไตรมาส 3 ของปีนี้นั้นสิ่งที่เราเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนคืออย่างผู้ลงทุนของเราเนี่ย
อืม ครับ
หลายๆคนก็รีบลงทุนในช่วงนี้ครับก็คือพยายามมองหาพวกตราสารต่างๆว่ามีอะไรบ้างที่ผลตอบแทนน่าสนใจนะครับแล้วก็รีบลงทุนกันนะครับ
อ่า ครับ อ่า
แต่ถ้าหากว่าในไตรมาส 3นะครับมีการปรับขึ้นภาษีผมคิดว่าในแง่ของผู้ลงทุนเนี่ยเท่าที่ได้คุยกันก็
อืม
สิ่งที่เขามองหาก็คืออาจจะยอมรับความเสี่ยงเพิ่มขึ้นในการลงทุนใน ตราสารหนี้ที่อาจจะมีความเสี่ยงสูงขึ้นหรือมีเครดิตเรตติ้งที่ด้อยกว่านะครับ
ครับ
หรือมองหาตราสารหนี้ที่มีอายุยาวขึ้นเพื่อจะได้ผลตอบแทนที่สูงขึ้นเพื่อมาชดเชยภาษีที่จะต้องเสียจากไม่เคยเสียเลยนะครับ
อืม อ่าครับ
อีกส่วนหนึ่งก็จะมีครับผู้ลงทุนที่คิดว่าอาจจะเริ่มมองแล้วว่าอัตราผลตอบแทนที่จะได้รับเพิ่มขึ้นจากการเพิ่มความเสี่ยงในตราสารหนี้หรือการถืออายุตราสารหนี้ที่ยืนยาวขึ้นเนี่ย
อืม ครับ
ก็อาจจะแค่ชดเชยหรืออาจจะยังไม่พอด้วยซ้ำกับภาษีที่ต้องจ่ายไปนะครับ
อา อาจจะไม่คุ้มหรือเปล่า
ใช่ใช่ก็เลยเริ่มมองหาทางเลือกอื่นๆเพิ่มขึ้นซึ่งก็
อย่างเช่น
คนที่ลงทุนตราสารหนี้เนี่ยก็จะรับความเสี่ยงได้ไม่สูงนะครับการขยับที่จะไปยังตราสารอื่นๆเนี่ยก็มักจะมองไปที่พวกอะไรที่จ่ายเงินปันผลค่อนข้างมั่นคงก็
ครับ ครับ
จะเป็นในเรื่องของกองทุนอสังหานะครับกองทุนรีท
อืม อืมอืม
หรือพวกกองทุนโครงสร้างพื้นฐานนะครับ
ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็น step แรก
อืม
นะครับส่วน step ถัดไปที่จะไปเป็นหุ้นเนี่ยก็มักจะไปเป็นพวกหุ้นปันผลครับพี่ยุทธครับ
ครับ อืม
เพราะว่าก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาคิดว่าถ้าจะไปในหุ้นเลยเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะไป step แรกก่อนคือหุ้นที่จ่ายปันผลสูงๆนะครับในช่วงที่ผ่านมา
อา ครับ
แล้วก็ยังมีแนวโน้มที่จะจ่ายเงินปันผลสูงๆในอนาคตด้วยนะครับ
ครับถ้าพูดถึงหุ้นปันผลเนี่ยขอกรณีศึกษาจากทางทาลิสเลยครับถ้าเป็นกองทุนประเภทลงทุนเน้นหุ้นปันผลของทาลิสเนี่ยตกลงเป็นกองไหนครับพี่หุยครับ
ก็ของเราก็จะมีกองธรรมดาโดยทั่วไปหรือไม่ก็เป็นกอง LTF ก็มีสำหรับมนุษย์เงินเดือนที่ต้องการประหยัดภาษีนะครับหรือกองที่เป็น
ครับ
RMF เราก็มีนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นกองทุนเปิด ทาลิส Dividend Stock หุ้นทุนปันผลอันนี้สำหรับผู้ลงทุนทั่วไปที่ลงทุนได้เลยนะครับ
ครับ
แต่สำหรับมนุษย์เงินเดือนที่ปกติต้องซื้อ LTF RMF อยู่แล้วก็จะมี2กองนะครับก็จะมีกองทุนเปิด ทาลิส Dividend Stock เพื่อการเลี้ยงชีพอันนี้ก็เป็น RMF นะครับ
อืม ครับ
แล้วก็อีกกองเป็นกองทุนเปิด ทาลิส Dividend Stock หุ้นระยะยาวปันผลอันนี้ก็คือ LTF นะครับ
ครับ
ก็จะมี3กองเนี่ยครับที่เหมาะสำหรับผู้ลงทุนของแต่ละกลุ่มนะครับ
ครับ
จะเป็นกองทุนที่เน้นลงทุนในหุ้นที่จ่ายเงินปันผลเนี่ยในระดับเกินกว่าค่าเฉลี่ยของตลาดคือตอนนี้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็จ่ายเงินปันผลโดยเฉลี่ยประมาณ 3% ต่อปีนะครับฉะนั้นเราก็เน้นลงทุนในหุ้นที่จ่ายเงินปันผลในระดับประมาณ
ครับ อา
3% บ้าง 4% บ้าง
ครับ
5% บ้าง 6% หรือ 7%
อืม นั้นขอตัวอย่างหน่อยนะครับอย่างกองทุนเปิดทาลิส Dividend Stock หุ้นทุนปันผลของบลจ.ทาลิสกองเนี้ยผลงานที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับพี่หุยครับ
ครับก็เนื่องจากเป็นหุ้นก็จะมีความผันผวนนะครับอย่างในปีที่แล้วก็ติดลบไปหนักหนาสาหัสพอสมควรนะครับ
ครับ
แต่เวลากลับตัวฟื้นมาปีนี้ก็ฟื้นมาได้เร็วครับพี่ยุทธครับก็ตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมาเพิ่มขึ้นมาสักประมาณ
อา
10% เล็กน้อย
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วคิดว่าที่เหลือของทั้งปีนี้เนี่ยจะยังมีความผันผวนอยู่แต่ว่า
ครับ
เราก็ได้เห็นว่ามีผู้ลงทุนเนี่ยให้ความสนใจทั้งอุตสาหกรรมเลยนะครับที่มีเงินเคลื่อนย้ายเข้ามาลงทุนในพวกกองทุนหุ้นปันผลเนี่ยมากขึ้นนะครับ
ครับ ครับผมไปดูกองทุนเปิดทาลิส Dividend Stock หุ้นทุนปันผลของบลจ.ทาลิสนะครับ5สินทรัพย์ที่ลงทุนสูงสุดนะครับ1 Quality House 8.5% 2 ศุภาลัย 8% 3 บางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน 3.88% 4 BBL Bank กรุงเทพ 7.79% และ 5 ครับ InTouch Holding จำกัดมหาชน 7.18% นะครับเอาละครับอะไรคือจุดเด่นของกองนี้ของบลจ.ทาลิสครับพี่หุยครับ
หุ้นที่เราลงทุนเนี่ยก็จะเป็นหุ้นที่ค่อนข้างมี PE ไม่สูงแล้วก็เป็นหุ้นที่มีประวัติศาสตร์ในการจ่ายเงินปันผลค่อนข้างดีอย่างต่อเนื่องนะครับผลประกอบการในอนาคตก็ยังน่าจะเติบโตได้อยู่แต่อาจจะไม่สูงนักนะครับ
ครับ
แต่สิ่งที่เรามองเห็นก็คือว่าบริษัทเหล่านี้เนี่ยก็คาดการณ์ได้ว่าการจ่ายเงินปันผลเนี่ยจะยังมีอย่างต่อเนื่องในอนาคต 3-5 ปีข้างหน้า
ครับ
แล้วก็ยังน่าจะเติบโตได้ในทุกๆปีด้วย
อืม
นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยหุ้นต่างๆที่เราลงทุนก็จะเป็นหุ้นที่มีความผันผวนค่อนข้างต่ำดังนั้นเนี่ยในแง่ของจุดเด่นของกองนี้ก็คือจ่ายเงินปันผลค่อนข้างสูงแล้วก็ในขณะเดียวกันความผันผวนเนี่ยอาจจะต่ำกว่ากองทุนหุ้นโดยทั่วไปและกองทุนกองนี้ก็มีความตั้งใจว่าถ้าหากว่ามีกำไรเมื่อไหร่ก็จะพยายามที่จะมีการจ่ายเงินปันผล ให้กับผู้ลงทุนเนี่ยทุกๆปีแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะพยายามจ่ายให้ได้ในทุกๆไตรมาสด้วยนะครับแต่ต้องมีกำไรซะก่อนนะครับ
อืม ครับ นะครับกองนี้เนี่ยกองทุนเปิดทาลิส Dividend Stock หุ้นทุนปันผลของบลจ.ทาลิสเนี่ยควรจะมีเงินเย็นๆแล้วถือยาวๆอย่างน้อยสักกี่ปีครับ
สัก3ปีขึ้นไปนะครับเพราะว่าลงทุนในหุ้นมันก็จะมีความผันผวนสูงดังนั้นมีโอกาสที่จะติดลบได้นะอย่างไรก็ดีเนี่ยโดยค่าเฉลี่ยของกองทุนกองนี้เนี่ย
ครับ
เงินปันผลที่เราได้รับจากการลงทุนในหุ้นต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ที่สักประมาณ 5% ได้นะครับ
อืม
ถ้าเราถือสัก3ปีเนี่ย
ครับ
เงินปันผลที่กองจะได้รับก็น่าจะไม่ต่ำกว่า 15% ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่ภายใน3ปีแล้วถ้าหุ้นลงมา 15% อย่างน้อยก็ไม่ขาดทุนนะครับจากเงินปันผลที่เรารับแต่ถ้าหุ้นลงมามากกว่านั้นก็จะขาดทุนได้นะครับจุดเด่นของกองนี้ก็คือเงินปันผลที่รับเนี่ยค่อนข้างสูงเป็นเกราะคุ้มกันพอสมควรนะครับและยิ่งถ้าถือได้5ปีก็จะยิ่งดีใหญ่เพราะเราคิดว่า
ครับ อ่า อ่า ครับ
5ปีเนี่ยเงินปันผลก็ไม่น่าจะน้อยกว่า 25-30% เพราะเงินปันผลที่เราจะได้รับเนี่ยจะเพิ่มขึ้นทุกๆปีนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าถือได้สัก5ปีเนี่ย
อืม
ได้รับเงินปันผลสัก 25-30% เนี่ย
ครับ
เราคิดว่าหุ้นไม่น่าจะลดลงได้ขนาดนั้นนะครับ
ครับเอาละครับถ้าสนใจกองนี้กองทุนเปิดทาลิส Dividend Stock หุ้นทุนปันผลกองหุ้นปันผลอื่นๆหรือกองเด่นๆอื่นๆของบลจ.ทาลิสเนี่ยติดต่อขอรับข้อมูลเพิ่มเติมขอรับหนังสือชี้ชวนหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ไหนยังไงบ้างครับพี่หุยครับ
ครับเบอร์โทร 02 015 0222 นะครับ
อืม
หรือไม่ก็เข้าไปดูข้อมูลด้วยตัวเองได้เลยที่เว็บไซต์ของบลจ.ทาลิสนะครับก็
ครับ
www.talisam.co.th ครับพี่ยุทธครับ
นะครับแล้วท้ายนี้เนื่องจากจะเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์เรียนเชิญพี่หุยอำนวยพรแฟนๆที่รักของทางรายการเราซะหน่อยเนื่องในโอกาสที่จะเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์เชิญครับพี่หุยครับ
ครับก็ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ไทยๆนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับแล้วก็ อย่าไปเครียดมากนักกับเรื่องการเมืองนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันหลายๆท่านที่เดินทางไปต่างจังหวัดก็ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับแล้วก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยครับ
แล้วก็ขอให้พี่หุยและครอบครัวมีความสุขมากๆนะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดช่วงหยุดยาวสงกรานต์นี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงครับพี่หุยครับ
ครับขอบพระคุณครับพี่ยุทธครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพี่หุยคุณประภาส ตันพิบูลศักดิ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารการลงทุนบลจ.ทาลิสนะครับให้เกียรติมาคุยและให้ความรู้กับเราด้วยในช่วงนี้นะครับ ข่าวดีจากทางเกษตรครับ ราคาเบาใจไกลเบาหวานถึงเวลาที่คนไทยจะมีสุขภาพดียิ่งขึ้นเพราะข้าวกข43ตราเกษตรลดราคาเหลือเพียง55บาทต่อกิโลกรัมที่เซเว่นอีเลฟเว่นในเขตกรุงเทพและปริมณฑลจนถึง24เมษายนนี้เท่านั้นนะครับผลิตภัณฑ์ตราเกษตรพร้อมเสิร์ฟสุขภาพดีที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำหรือสั่งไปส่งที่บ้านได้ที่ร้านตราเกษตรออนไลน์ Lazada หรือที่ Shopee ร่วมก้าวเพื่อสุขภาพลดความเสี่ยงเบาหวานและโรคอื่นๆที่ตามมาปรับเปลี่ยนชีวิตง่ายๆด้วยข้าวกข43ตราเกษตรทางเลือกเพื่อสุขภาพเพราะตราเกษตรเชื่อมั่นว่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหาร ส่วนเรื่องเที่ยวครับ วางแผนท่องเที่ยวทริปชิลๆในวันธรรมดาและวันหยุดเสาร์อาทิตย์กับที่พักโซนใหม่บลูอเมซอนของเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทมาเพิ่มประสบการณ์อันแสนประทับใจที่ผสมผสานความเป็นธรรมชาติและความแปลกใหม่ไม่ซ้ำใครกับห้องพัก Family Deluxe สำหรับ 4 ท่านและ Family Suite สำหรับ 6 ท่านหรือจะพักผ่อนชิลๆบ้านโดมสำหรับ 2 ท่านเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทรีสอร์ทที่ทำให้เราได้อยู่ด้วยกันมากขึ้น 088 504 9991-3 088 504 9991-3 หรือ www.khaoyaifantasi.com นะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสง วันนี้เวลาหมดแล้วผมยุทธนาลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ช่วง Care You Health รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน